อันนี้เราก็ตัดออกนะคะปิดเกล็ดเข้าไปใหม่อ่ะเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ อ่ะเรามีหุ่นให้เช็คเราก็เช็คไปเลย แบบง่ายๆถ้ายกเว้นเรา ยกเว้นเราทำไซส์ลูกค้าเราต้องวัดใต้อก วัด อกบนให้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาคำนวณเนาะอันนี้เราทำไซส์มาตรฐานเนี่ยเรามีหุ่นเราก็ ขึ้นหุ่นดู เราก็จะเห็นรูปทรง โดย เราไม่ต้องเดามากว่าเราจะ ทำยังไงเนาะตัวเลขมันก็จะน้อยลง ถ้าเราทำลูกค้าเราก็ต้องเช็คจาก อกบนอกล่างเนาะ ว่าว่ามันจะ อ่าหรือเปล่า มันจะมีความเสี่ยงมากกว่า อยู่แล้วสำหรับทำไส้ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าที่หุ่นใกล้เคียงกับ เนี่ยกับไซส์มาตรฐานเนี่ยเราใช้ไซส์มาตรฐานแล้วปรับ พวกเสื้อผ้าเข้ารูปมากเนี่ย มันจะโอเคกว่าเราไปคำนวณใหม่ มากๆ ปิดให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นหุ่นดู เราติดตะเข็บข้างด้วยนะ อันนี้เราก็ปิดเก็บเดี๋ยวชิ้นหลังอีกชิ้นหนึ่งเราก็จะทำ เหมือนกันเนาะ ทำเหมือนกัน เดี๋ยวเราไป ขึ้นหุ่นดู มันน่าจะเก็บตรง ตรง คอหน้า อีกสักข้างละเซนนั่นแหละคิดว่า เดี๋ยวไปขึ้นหุ่นดู จะชัวร์กว่า เราจะทำให้มันแนบกว่าในหุ่นนิดหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่า <coughs> หุ่นมันตัวหนาไปนิดนึงตรงตรงอกอะ เราต้องบีบมันเข้าอีก โอเค สต็อปไปก่อน เราก็ตัดออก อันนี้เราเก็บหลังไป เซนหนึ่งเนาะเซนล้นๆ เก็บหลังข้างอีก แล้วก็ ปิดด้านข้าง เสร็จแล้วเราก็ต่อ ต่อไหล่ อ่าเดี๋ยวเราไปขึ้นขึ้นหุ่นขึ้นหุ่นขึ้นหุ่น อ้าวมันเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ เช็ควงแขนนะวงแขนได้สี่สิบเอ็ดอ่า อ่าแม่หมองรู้สึกว่ามันเล็กไปนิดนึง เอาลง เอาลงอีก จากเมื่อกี้เราเอา ขึ้นครึ่งนิ้วใช่ไหมเอาขึ้นแค่ ครึ่งเซนก็พอ ให้มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ยิ่งตัดทำไมยิ่งขี้เหร่ หนูว่าสวยๆแล้วเอาคัตเตอร์ตัดกับโต๊ะก็ได้นะถ้าโต๊ะเป็นนี่ ถ้าโต๊ะเป็นกระจกแต่ของแม่หมองตรงนี้มันเป็นกระดาษเอาไม่สามารถใช้คัตเตอร์ได้ ขี้เกียจรื้อออกข้างล่างอะเป็นกระจกแหละ แต่มันสะท้อนแสงเวลาถ่ายคลิป ได้แล้ว เสร็จแล้วเรา จะแต่งรูปทรงคัดนมให้มันสวยๆ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ เดี๋ยวเราใช้ดินสอขีด เราตัดอันนี้ออกมาก่อน ทีนี้เราจะใส่เอ็นน่ะ เราจะใส่ตรงไหนบ้างเท่านั้นแหละ เราจะใส่ด้านข้างนี้ด้วย หรือใส่แต่ตรงกลางหัวนมก็แล้วแต่เราเลย ถ้าเราจะใส่เอ็นแค่ตรงกลางแต่เข็บเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราเย็บเสร็จแล้วเราก็เอาเอาผ้าเฉลียงเย็บรางนมใส่ตะเข็บแล้วเราก็ใส่ได้เลย ใส่เอ็นได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยากใส่แถวแถวเนี้ยเราก็ต้องขีดเส้นเนาะ ขีดเส้นให้เขา แล้วเราก็เอารางมาเย็บใส่ แล้วเราก็สอดเนาะ อันนี้เรา ช้อนใต้อกอีกนิดหน่อย เอาไว้อย่างนี้แหละ ให้มันยับยับอย่างนี้แหละ ถ้ารำคาญมันไม่อยากเห็นมันยับก็ก๊อปใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่ง เอาตะรีดกดลงไป เพราะว่าถ้าเราจับมันแยก จับมันแยก เดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้ทิ้งอีก ว่ากลัวนมมันจะแหลม เดี๋ยวเดี๋ยวจะแต่งยาก เอาอย่างนี้แหละ กดลงไปเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่แหลมแล้ว มันไม่แหลมแล้ว มันโอเคแล้ว เล็มเส้นออกให้ลื่นไหลเกลี้ยงเกลาเนาะ ตัดออกอีก หนูก็ไม่ต้องขึ้นหุ่นไม่ต้องตัดอันนี้แล้วก็ได้นะทำตามแม่หม่องเลยสำหรับไซส์นี้เนาะ แต่แม่หม่องทำให้ดูก็คือ เผื่อว่าหนูจะรับลูกค้าก็จะทำประมาณนี้ อ่ะ ก็ จากเสื้อที่เข้ารูปของเขาจากโครงอ่ะแล้วก็ปรับเข้า เหมือนเหมือนแม่หม่องทำนี่แหละ หนึ่งเซนหนึ่งเซนแล้วก็ฝั่งนี้หนึ่งเซนรวมกันเป็นสามเซน เอออันนี้อันนี้โค้งมานี่มันไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเราจะโค้งมาทางนี้ อันนี้ให้มันอยู่ที่เดิมนี่แหละ อันนี้เวลาใส่เอ็นมันโด่งขึ้นไปนี่ไง อันนี้ใส่ปรับปรับมาทางนี้ใส่เอ็นมาทางนี้ ตัดเลย โอเค อยู่สูงไปหรือเปล่า เอาตรงนี้เอากึ่งกลางระหว่างนี้นะต่ำกว่าจุดยอดอกที่เราวัดได้นิดนึงก็ได้ เพื่อมันจะได้ไม่สูงมาก นะหรือจะเอาเส้นนี้พอดีก็ได้แล้วแต่เลยเส้นนี้ก็ได้ ตีเข้า บนครึ่งเซนล่างครึ่งเซน ตีเรียวหาย ก่อนถึงหัวนมเนี่ยสาม สี่เซน สามจุดห้า จากหัวนมไปนี่สามจุดห้า เนี่ยตีเก็บ เนาะ โอเค ทำอ้วนกว่านิดหน่อยก็ได้ให้มันล้นไปทางอ้วนอย่าให้มันล้นไปทางเล็กก็แล้วกัน เวลาเย็บอะ เสร็จแล้วนะแถวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเอาไปตัดได้เลย ตัดไหล่ออก อันนี้ก็ชิ้นหน้า นี่ก็ชิ้นหน้า อันนี้ก็ชิ้นหน้า เนาะ กระดาษมันก็จะก็แงกก็แงกหน่อยนึงเพราะว่าเราขึ้นตัวอย่างแล้วก็ไปรีดซะหน่อยไม่งั้นเราก็ไปก๊อปใส่กระดาษอีกผืนนึง มันจะได้ออกมาสวยๆ เหมือนที่เขาทำงานขาย หรือขี้เกียจจ้างก็เอานี้เลยไปตัดเลยเสร็จแล้ว อันนี้จะใส่เอ็นที่ชิ้นหลังเนาะ เราจะทำยังไงกับส่วนนี้ เราก็ลากเข้ามาทางนี้ ลากเข้ามาทางนี้ จากจุดนี้มา กี่เซนนะ เจ็ดเซนมาเริ่มโค้งไป ที่เจ็ดเซน โอเค งั้นเราก็ตัดเลย ข้างนี้ข้างนี้มันเป็นวงแขนใช่ไหมเราก็ ตัดออกเมื่อกี้เราขึ้นไปเยอะเกินเนี่ยเราก็ตัดออกมาเท่าเดิมเนาะ ตัดลงแต่ข้างนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะข้างที่เป็นปัดปาดเนี่ยเอาเอาเขาไว้อย่างนี้แหละ ให้เขาแนบๆขึ้นไปด้านบนปิดเนื้อที่มันย้อยๆหน่อยก็ดีเหมือนกันไม่ต้องให้มันลึก แต่ฝั่งที่เป็นด้านวงแขนเนี่ย เอาคับมากเขาใส่ไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกต้องขยายลงเนาะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าจะใส่ ถ้าจะใส่เอ็นเนาะ ก็ขีดตรงนี้แหละ อืม แล้วก็ไปเอาผ้ามา เย็บ ด้านในแล้วเราก็เย็บ เนี่ยออกจากเส้นเนี่ยตีนผีหนึ่งมาทางนี้ หรือว่า หรือว่าจะตีข้างละนิดก็ได้แม่หมองว่ามันยากถ้าตีเส้นแบบนี้แล้วเราเวลาเราตีเบี่ยงไปด้านข้างหน่อยนึงแล้วเราก็ ตีเส้นที่สองให้เป็นตะเข็บแบบนี้เลย ก็วิ่งจับไปเลยแล้วก็เอา แล้วก็เอา เสียบเนาะ มันอยู่ไกลอะเนี่ย ด้านด้านหน้าก็เหมือนกันเนาะ ด้านหลังเนี่ย ถ้าเรา จะทำเนี่ยเราก็เอาด้านข้างก็ เราก็จะได้เส้นเดียวกัน ส่วนที่เราจะ สอดเอ็นเนาะ มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ แบบนี้ อ๋อผิดด้าน ตรงด้านนี้ ชิ้นหลัง ชิ้นหลัง แล้วก็ชิ้นหลัง อ่ะชิ้นหน้าเราก็ทำด้วยถ้าทำชิ้นหลังนะ อ่ะเราก็ ตีเส้น เนี่ยเอาตรงนี้เลย ตีปาดมา เล็งด้วยสายตา หนูเป็นนักศิลปะอยู่แล้วเล็งเอาเลย เนาะไม่ต้องอิงตัวเลขมากงานพวกนี้ สวยตรงไหนเอาตรงนั้นชอบตรงไหนเอาตรงนั้นนะ ฮะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ เราก็อยากได้จุดที่ใกล้เคียงกันเราก็กดลอกเอาอีก อ่ะ เราก็เย็บให้มันล้นๆที่เราขีดหน่อยถ้ารู้สึกว่ามันเล็กเนาะจะได้สอดเอ็นง่ายเอ็นเรา เอ็นเราใหญ่ก็ครึ่งเซนนิดนึง เนี่ย ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลย เอาไปตัดได้ ตามนี้ แล้วก็ทำซับในเอามาต่อนะคะ โอเคบ๊ายบาย ชิ้นหน้า ชิ้นหน้า แบบนี้ เนาะ แต่งช้อนนม แต่งอีกแต่งอีกยังไม่คัก เอาแนบอีก แต่งอีกนิดหน่อย ให้มัน เป็นเต้า อ่ะโอเคแล้ว โอเค โอเค บาย บายบาย